และนี่ก็คืออาการของไก่ที่ เป็นหวัดหรือไก่คอดังนะครับ สภาพไก่ก็จะไม่กินอาหารจะมีอาการซึม อย่างตัวผู้ตัวนี้ก็คืออาการหนักมากก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดชีวิตหรือเปล่านะครับ ตัวเขาจะร้อน แล้วก็ ตาก็จะมี มีน้ำตาออกมาที่ ตาของเขาด้วยนะครับ ก็คือเป็นตาแฉะครับผมครับ หนักสุดก็คือตัวผู้ตัวนี้นะครับ มีหลายตัวนะครับ ตัวนี้ก็ได้ให้ยาไปบ้างแล้วนะครับ เราต้องใช้ยาปฏิชีวนะนะครับ มีหลายตัวมากที่เราต้องแยกของเขาออกมานะครับ มีอาการหน้าบวมร่วมด้วยนะครับ นี่ก็คือจะเป็นที่พักชั่วคราวนะครับทำเพิงขึ้นมาอย่างรีบเร่งนะครับ เพราะเราต้องรีบแยกเขาออกมานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะ กระจายแพร่เชื้อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองที่เราใช้ยาปฏิชีวนะกับไก่ของเรานะครับ ไก่ตัวผู้ก็อาการก็ยังทรงตัวนะครับ ก็ยังไม่ ถือว่าเลวร้ายลงไปแต่ก็ อาจจะเลวร้ายลงได้ทุกเมื่อนะครับ แล้วตอนนี้ก็ ให้ได้แค่น้ำนะครับ ใส่สลิงให้กินไปนะครับ ตัวเมียก็ ตัวที่หน้าบวมก็รู้สึกสดชื่นขึ้นนะครับ สำหรับตัวที่ อยู่ในกรงก็ จะสดชื่นมากกว่านะครับ ก็รอดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็อยากจะให้รอดทุกตัวนะครับ หวังไว้เช่นนั้น เดี๋ยวเรา มาดู อาการในวันต่อๆไปนะครับ ว่าอาการจะดีขึ้นหรือไม่ และนี่ก็คือ อาการโดยรวมของวันที่สองช่วงบ่ายนะครับ หลังจากที่เรา ให้ยาไปตอนเช้านะครับ อาการก็ รู้สึกจะดูดีขึ้นนะครับ ก็คือ เดินไปไหนมาไหนได้บ้าง ไม่นอนซมเหมือนเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี่อาการหนักมากเลยนะครับ วันนี้ถือว่าดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาคอยลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่า จะสามารถหายเป็นปกติได้หรือไม่นะครับ และนี่ก็คืออาการโดยรวมของวันที่สามนะครับ ก็ตอนนี้ก็หายใจดูเป็นปกติขึ้นนะครับ ไม่หายใจติดขัดนะครับผม ตาก็สามารถลืมมาได้บ้างแล้วนะครับผมครับ แต่ก็ยังมีน้ำตานะครับ พูดถึงแล้วดูสดชื่นขึ้นกว่าทุกวันมากเลยนะครับ มีอาการตอบสนองที่ดีขึ้น เดี๋ยวเราก็จะป้อนยา ไปอีกประมาณสองวันนะครับ คิดว่าอาการน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามดูกันต่อไปนะครับ ว่าวันต่อๆไปอาการจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้สายตาก็ดีนะครับ ข้างนี้สายตาจะดีกว่าอีกข้างนะครับ ตอบสนองได้ดี วันที่สามช่วงเย็น เริ่มกินข้าวแล้วครับ ให้อาหารกับลำอ่อน ถือว่าอาการดีขึ้นมากแล้วครับ ถ้ากินได้แบบนี้คงจะไม่มีปัญหาแล้วครับ มีการดุอีก แต่ตาข้างหนึ่งของเขาจะไม่ลืมนะครับ ก็เลย ทำให้ คณีในการจิกอาหารพลาดไปบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าอาการจะดีขึ้นกว่าเดิมอีกไหมครับ และนี่ก็คือเช้าวันที่สี่ ที่เราได้ให้ ยาไปนะครับ ดูอาการแล้วก็ตอนนี้ก็เกือบจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับที่หาย คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับไก่ตัวผู้นะครับแต่สำหรับไก่ตัวเมียก็ยังมีบางตัวที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ที่ยังไม่ค่อยสดชื่น แต่ผลรวมก็คือ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับ ตัวผู้ก็คงต้อง ให้เขาฟื้นตัวขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามอง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองมาติดตามดูอีกทีนะครับว่า อาการเขาจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าครับ ตอนนี้ไก่ของเราก็ สุขภาพสมบูรณ์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับกินอาหารได้เป็นปกติแล้วนะครับ สำหรับยาที่ผมใช้ก็จะเป็นยาฆ่าเชื้อนะครับก็คือจะมีลักษณะเม็ดเป็นแบบนี้นะครับถ้าซื้อเป็นแผงเราก็ซื้อตามร้านขายยาทั่วๆไปมีขายนะครับผม เราก็ ให้ไก่ของเรากินก็คือเช้ากับเย็นนะครับโดยที่เราจะให้ก็ประมาณ ครึ่งเม็ดนะครับก็คือแกะแคปซูลออกมาแล้วก็เทเข้าไปในปากของไก่ของเราเลยนะครับประมาณครึ่งแคปซูลต่อหนึ่งตัวนะครับ ก็ให้กินจนกว่าอาการจะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเกินห้าวันไปแล้วก็หยุด ให้ยาสักประมาณสามวันนะครับ แล้วก็รอดูอาการเขาอีกทีนึงถ้ายังไม่ดีขึ้นเราก็จำเป็นต้อง ให้ยาเขาต่อไปนะครับ หลังจากที่ผมให้ยาเขาไปก็อาการก็ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ไก่ก็กลับมากินอาหารได้ตามปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองมาเช็คดูนะครับว่า อาการเขาจะดีขึ้นเต็มร้อยแล้วหรือยังนะครับ ต้องขัดจังหวะการกินอาหารซะหน่อย ตัวนี้ก็คือตัวไม่มีไข้นะครับไม่อุ่นนะครับถ้าหากว่ามีไข้ตรงนี้จะร้อนเลยนะครับ เดี๋ยวดูในช่องปาก ในปากตัวนี้ก็คือไม่มี ฝ้านะครับ คิดว่าอาการก็คงจะเริ่มปกติขึ้นแล้วครับ ต่อไปเราก็พยายามรักษา สุขภาพให้แข็งแรงต่อไปถ้ามีอากาศเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องดูแล ว่าไก่ของเรามีอาการผิดปกติอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับถ้าใคร สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ